สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Super Sus อีกเช่นเคยแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนไปเป็นอันนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะโหมดคู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค ไปเลย ขอเวลาสักแป๊บ ขอเวลาก่อนจะไปได้ยังไอ้นี่ไง
สวัสดีครับ กูลืมเปิด
เปิดไมค์ยัง เปิด
น่าจะเปิดแล้วแหละ
เปิดไมค์ยังเช็คด้วย อุ้ยอย่าไอโตอย่า
เฮ้ยจ๋า ตัวนินจาเอ้ยจ๋าเลือกตัวอื่น
ฉันอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่เอาแบ็คแจ็คอะ
ทำไมอ่ะ
มันจะได้มี skill ตัวละคร
เอา
ช่างมันเดี๋ยว เอ้ากูลืมเรื่องนินจา เฮ้ยจ๋าแต่ตาแรกก็ได้เป็นเลย จ๋า
มึงได้เป็นไร มึงได้เป็นไร
ได้เป็น chameleon
ลงท่อแม่งเลย
จ๋าเดินกับกูดิ
อยู่ไหนอะ ไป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 
แต่ไม่มีใครฆ่าเราได้
เฮ้ย
เฮ้ยจ๋าจ๋า
ทำ quest นะครับ
จ๋าแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูจะ sabo แล้วเตรียมฆ่านะ
อืม
ปิดไฟจ๋าไปห้อง ไปห้องไฟไปห้องไฟแล้วเตรียมฆ่าอย่าเพิ่งฆ่านะ
ห้องไฟตรงไหน
เฮ้ย มันมีคนไปซ่อมอย่าเพิ่งฆ่า
กูให้เห็นมึงอะ สวัสดี โอ้ย
จ๋าอย่าเพิ่งฆ่ามันมีคน
กูไม่ฆ่าหรอก
นี่จ๋ามานี่ ใครอยู่คนเดียวเราจะไปฆ่ามัน
อุ๊ย
จ๋าอย่าเพิ่งลงท่อมีคน
นี่
จ๋าลงท่อตามมา
ไม่มีคน สีขาว
เราเป็นไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มันอาจจะเลือก skill อื่นก็ได้
สีขาวเป็นอะไร
อาจจะเป็นพวกไอ้นี้หรือเปล่า
นายอำเภอปะ ไอ้จ๋าโดนเร็วอ้า
มึงกดหมดเลย
เฮ้ยหมอ หมอ สวยหมอ สวย ผมบอกแล้วหมอ นี่แหละหมอที่จริงใจจ๋าฆ่าได้เลย หาฆ่าเลย
ยังไงอะ
อะไรวะ
ธรรมดาก่อน
เรียบร้อยจ๋าไคจู
เอ้ย
หาท่อหาท่อ
กูลงท่อนะโต้ไปละ
ลงเลยลงท่อเลย ห้ามให้ใครเห็นนะ ลงท่อตามจ๋ากดลงท่อห้ามออกมา กดที่ลูกศร กดที่
อ๋อ
ห้ามถ้าเห็นไคจูอย่าเพิ่งออกจากท่อนะคะ
อะไรอะ
ใครมาใครจูไว้
เชี่ย
จับซา จับซาโบจ้าอย่าออกไปแก้นะ
ไม่มีโหมดไคจูด้วยเหรอเนี่ย
เออกูน่ากลัวสุดแล้วไคจูอะ
อุ้ยเราจะชนะหรือเปล่ายังไม่ทันได้ฆ่าใครเลยอ่ะ
เชื่อดิ
ว้ายมึงแก้ซะหน่อยสิขอให้กู
ถ้าเกิดมันไม่แก้เราก็ชนะ
ได้ฆ่า เออก็ดี แต่เราจะได้
ศูนย์เราชนะ
พี่เจียว
โอ้ยยังไม่ทันได้ฆ่าใครเลย
สี่ กลัวหัวใจให้จ๋า
เอากูลืมไปเลยเอาลืมไปเลยว่าอัดคลิปอยู่
ทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยกูไม่ซอยต่อไปแล้ว
เล่นอีกเกมนึง
ถ้าเกิดเกมหน้าได้เป็นคนธรรมดา
หลายๆรอบเลยนี้คลิปไม่ยาวหรอก ยังไม่ทันได้ฆ่าใครเลย
เออจริง
เดี๋ยวขอรับของก่อนนะคะ
จ้า
ไปจ้า อีกรอบ
ปิว
หัวไอโต้เหมือนเป็นหัวผลไม้เลยว่ะ
ใส่หมวกผลไม้ครับ
กู
อุ้ยมีสีอะไรเปลี่ยนไหมสีชมพูแน่นอนไม่ต้องห่วงไอโต้
โอ้โหกูได้เป็นสีชมพูเลยเนี่ย
โอ้ยเต้นหน่อยช่วยกันเต้นหน่อยอ่ะเอาโอ้ เอออย่าตีหน้า
เอ้ยเมื่อไหร่จะไปครับอุ้ยเอ้ยเชิด
สีขาว จากเลยสีขาว
เออเออ
เชี่ยทำไมเนี่ย
เออ
ปิดไมค์แม่งเลยพูดมาก
นี่
ไม่คนจนนะคะ ฆาตกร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  โอ้
จ๋ากลัวไว้แจ็ค
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
กลัวไว้แจ็ค เลือกของไม่ทัน
กูเป็นผู้ทำนายอ่ะ
จ๋า
มึงเป็นอะไร
เอ็งก็เดินกับข้าหาคนทำนายแค่นั้นแหละ จ๋าทำนายได้ยัง
รออยู่เนี่ย
รอแป๊บเดี๋ยวทำนายอันดับแรกอะทำนายสีส้มก่อนเลย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าไว้ใจ
แค่ไม่น่าไว้ใจนะ
และเกิดเขาเป็นฆาตกรกูสามารถใช้ skill ไวแจ็คได้
อุ้ยกูทำนายแล้วล่ะ
ทำนายใคร
ไม่รู้ดิทำนายมึงมั้ง
จ๋าทำนายสีม่วง
บ๊าบ
ทำนายสีเนี่ย
ฮะ
หาเลยทำนายใครก็ได้
ไอ้เชี่ยไม่ทัน
มันเดินหนีว่ะ สีม่วงสีม่วง
ไม่เดี๋ยวมาเขาคิดว่ากูเป็นฆาตกร
ก็ใครยืนข้างเขาอะ สแกนเลย นานจังวะ เรียบร้อยลูกเรือ เราเชื่อใจได้
สีอะไรนะกูเมื่อกี้
สีฟ้า สีฟ้าทั้งหมดคือลูกเรือ จ้ะ เอ้า โอ้ยสัตว์ ยากซะด้วย
เอออันนี้เหรอ ยังไงอะ
ผ่านละ ยากอยู่
ยังไงอะ
เฮ้ยจ๋าหนี
เฮียอะไรล่ะตกใจหมด
จ๋าทำนายได้ยัง
รอก่อนได้มึงจะให้กูทำนายอะไรหนาเนี่ยตบเลย
ดูกล้องวงจรก่อน
ทำไม้ก่อนเพื่อนเพื่อนมารวมกันเยอะๆ เร็วๆสิทำนายก็ช้าชิบหาย
กูวิ่งออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเพื่อนกู
ชิบหาย
เชี่ย
ทำไมทำนายไม่ได้วะ
นั่นเดี๋ยว
ต้องรอรอบต่อไป
อ๋อ
โอ้โห แปลว่าสีฟ้านี่ปลอดภัย
ไม่มึงจะให้กูทำนายทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ก็แต่ละรอบมันทำได้ ทำนายได้แค่แต่ละรอบ
เสียเวลากูมาก
เกิดอะไรขึ้น
อ่ะ
อุ้ย อ้าวไม่มีใครตาย
กูถามพ่อหมาป่าเดียวดาย
ได้บอก
สีแดงตัวแรกเป็นวางเพลิง สีแดงตัวที่สองเป็นโจ๊กเกอร์
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดานะไว้
ไอ้ฟ้าก็น่าสงสัยพอ
เผื่อผิดเผื่อ คือ ฮะ
ผิดแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง สีแดงตัวไหนแหละเป็นอะไรนะ
สีแดงตัวแรกเป็นวางเพลิงสีแดงตัวที่สองเป็นโจ๊ก ไว้ดาวตัวแรกไป ตัวที่สองเดี๋ยวค่อยเดา
วางเพลิงเออเดาไป
คนให้ไปดูเล่นไม่ได้
ไอ้ฟาร์มินน่าสงสัยอยู่พอสมควร
มึงไม่พูดอะไรหน่อยเหรอเตอะ
ฟาวินน่าสงสัยอะไรฟาวินคนดี
ว่าเห็นรอยตีนจากห้อง
ใครคือฟามิน
เห็นรอยตีนออกมาจากห้อง
ก็คนที่มึงทำนายไปไง
ไม่กวิน
อ
ไว้ชีวิตสุด
ืม
คนดีอ่ะ
ฟามินอะไรกวิน
คนน้อยนอนอะไรไม่ได้ได้
ไว้แจ้งเตือนไม่ดาวหน่อยอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เยอะเว้นได้เว้น
ตัวไหนมีปีกนะคือลืมแล้วตอนนั้นแต่โดดได้
ข้ามค่ะไม่รู้
ตัวแรกไป ขบวนตัวแรกไป
ข้ามข้าม
เจอ
แดงตัวแรกเป็นวางเพลิง
ไม่ทันละข้าม
หมาป่าเดียวดายตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย มึงชื่ออะไรนะซูเปอร์สตาร์ปะ
ใช่ชิชิเรส ไปจ๋า ทำนาย
รอก่อนเด้ เดี๋ยวพูดอีก
อยากทำนายใครเอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฟามิน
ที่ขอตบเลยนะ
เอ้ยจ๋า quest เราเหมือนกันนี่หว่า เนี่ยมีคนวางเพลิงจริงด้วย
ยังไม่ทันได้อะไรเลย
แล้วทำไมไม่เดากันไว้
เนี่ย
โอ้โห
ทำไมมึงโง่จังวะเฮ้ย
โอเคอีกรอบอีกรอบ
เย่ไปกันเลย
โอเคไป กันจ้ะ
กดสิจ๊ะ
อ๋อกูนี่หว่าลืม
จ๋ารีบวิ่งไปเปลี่ยนสีถ้ามีสีที่ต้องการ
ฆาตกร ฆาตกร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 
เออกูอยากเป็นฆาตกร คือมันน่าจะแอบไอ้ตาที่เราเป็นฆาตกรมันน่าจะแอบไคจูกันอุ้ยจ๋าสีมู
สีชมพูแล้วไงก็เล่นได้เหมือนกันเลยฟ้าสวยอุ้ยฟ้าสวย
มีแต่ฟ้าใสในฟ้าสวย เฮ้ย
เป็นจอมตะกะค่ะไอ้โต้เร็วๆก็สองครั้ง เออ
อุ้ยจ๋าอยากเล่นจอมตะกาแต่ว่าจ๋าได้ ช่างมันเดี๋ยวกูวางเพลิงเอง มีสามตากูเล่นสามบทบาทเว้ย ชิบหายแล้วนะข้ามการเวลา โหย
มีนะคะกับเวลาด้วยเหรอ อุ้ยทำ quest ดีกว่า
เฮ้ยจ๋ารีบไปแก้
โอ๊ ย กูจะเขมือบมึง
จ๋าไปแก้อีกฟังดิ
กูจะเขมือบมึงอีโต้ เอาไม่ใช่เหรอ เออกูจะเขมือบมึงอีโต้ขอเขมือบมึงหน่อยเถอะ
อย่าขมือบกู อ้าว กูติด
กูก็ติด เดี๋ยวหา quest ทำก่อน
นี่กูมาเติมน้ำมัน
กูก็เติม ไม่เติมดีกว่าทำห้องไฟฟ้าดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยหมาป่าเดียวดายอ่ะหมาป่าเดียวดายอ่ะ สวัสดีครับโอ้ยเฮียไม่กล้าทำ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโต๊ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย มึงทำบ่อยจังวะ
เออฆาตกรจะทำอะไรขนาดนั้น
ไป
1 2 5 4 4
ไปทางนู้น
โอเคได้แล้วอุ้ยน่าจะเขมือบสักหน่อย
อย่าเข้ามา
Oh.
สีชมพูอม
เรียบร้อย กูโดน สีฟ้ามิ้น จ่าโดนปะ
ฮะ อุ๊ยไม่โดน
ฆ่าสีฟ้ามิ้นให้ได้ เอ็งต้องขบวนสีฟ้ามิ้นนี่คือภารกิจของเอ็ง
ไอ้สัตว์ฟาร์มมันอยู่ไหน
เอ็งต้องฆ่าที่มันมีผ้าคลุมหัวนะ เพราะตัวนั้นมันฆ่าไปแล้ว
ไม่ทำดีกว่า ไม่ทำก็ได้
จ๋าเขมือบนะจ๋าข้างหลัง
ไม่ได้เขมือบทำไมอ่ะเขาก็เห็น
มันเป็นฆาตกร
ไม่แต่คนอื่นก็โหวตกูป่ะ เฮีย
อะไร
ฆ่าเองโหวตเอง
ฟาร์มินหรือเปล่านะ
ฟ้าเบน
โอเคน่าจะฟาร์มินแล้วแหละ
ฟ้ามิ้น ไม่ไอสีแดงสีแดงฆาตกร
อุ้ยโต ตายอ่ะ กำลังไปเดี๋ยวไปเล่นอีกรอบดีกว่าทุกคนในนี้เราไม่สนใจละ
ตัวไหน
ไว้เชื่อผม
ไปดีกว่า
กดเลย
อีกรอบนะคะรอบสุดท้าย ขอให้ได้เป็น
ถ้ากูลืมเปิดไมค์นะ กูจะบ้าคลั่งแน่ๆ
ขอให้ได้เป็นจอมตะกะหรือว่าฆาตกรเถอะขอร้อ
สีอะไรอ่ะ
ง กูลืมเปลี่ยนอ่ะ
โอ้โห เร็วจังวะ
อุ๊ยเปลี่ยนอ้าวเราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเมื่อกี้
คนกิบบี้
ไม่ใช่ จำไว้ ไอ้นี่เนี่ยไอ้เหรอ
เย็ด
ใครอ่ะอุ้ย001ขอร้องละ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 
มีบทบาทตั้งหลายบทบาท
ขอร้องละ
กูขอเถอะ โอ้โห
โอ้ยกู hunter ไว้แจ็คได้อะไรอะ
หมอดีว่ะ
It is like the two sides of this coin.
กูยังไม่รู้จักเลยไว้แจ็คทำ เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
I shall determine which side is up.
กูเป็นหมอ เอ้าทำไม เอ้า กูเรื่องหมอทำไมได้ในอำเภอ
มึงกดสองรอบไปสิ
ไม่ กูกดที่หมอสองรอบ ไอ้เหี้ยนี่คือเริ่มมาก็ซาโบทาจเลย อย่าให้กูรู้นะฆ่ากู
เราต้องอยู่ด้วยกันนะ มึงทำฝั่งโน้นกูทำฝั่งนี้อะงั้นกูอยู่ตรงนี้แล้วกัน
4 6 3 8 6 ไปขออนุญาต
เดินด้วยดิเดินด้วย
จ่ายคิดว่าใคร
สีแดงอย่าตามมานะ
ถ้ามาฆ่ามันกูจะยิงมัน หมดตัวเลย
เอ้ยกูติดช่วยกูหน่อยดิ
ไปหาภารกิจทำกัน
ภารกิจเดียวกันเลยไปไปไปนี่ใช่จ้ะด้วย
นี่ห้องนี้ห้องนี้ ดาวน์โหลด
ฉันรู้สึกถึงมือติดลิขสิทธิ์ปะวะ
ปิ้งเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้าไป
ค่ะ
อุ้ยเออ
ค่าสินใจน้องลาวจ๋าพี่หัวล้าน
เอามาดิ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 
พี่หัวล้านจ๋า โอ้ย
โอ้ยอ้าอ้าอ้า
จ๋าอยู่ด้วยกันจ๋าอย่าวิ่ง ใคร
ใครก็บอกหู
เฮ้ย ใครเป็นหมอ
อ้า มึงได้เป็นอะไรอ่ะ
ได้เป็นนายอำเภอแต่ไม่รู้ใครฆ่า แล้วมันก็กระโดดลงท่อไปเลย
พูดดิพูด ออกและหล่อเล่น
ทำไมไม่รอหมอมาชุบอ่ะ
มันไม่รอหมอประชุม ขอโทษยังไม่ได้ดูเลย
ไอ้เหี้ย ตายเร็วจัด
ว่าจะไปโกรธเลยไง
ไม่รู้จริง
เฮ้ย
โอ้ก็ได้นะ
คืออะไร
เรียบร้อยไว้แจ็คตาย
ร้อยไว้แจ็คตาย เขียวจริงเหรอ
อ้าวมึงด่าลุงแจ๊กเหรอ
แล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะคิด
ข้ามข้าม
ผมสีชมพูครับ
ข้ามค่ะ โอ้ไม่ใช่อ่ะ
สีชมพูเป็นไว้แจ็ค
สีชมพูเป็นไว้แจ็ค
มึงลืมปิดไมค์โต้
ปิดไมค์โต้
อ่ะฮะ
มึงลืมปิดไมค์นั่นน่ะ
ลืมปิดไมค์
ลาก่อนนะจ๊ะ
ลาก่อน
กูจะทำภารกิจให้ไม่ได้
ปิดไฟโต้ปิดไฟเดี๋ยวกูจะพาไปดูน้องสีเขียวมินนะคะ
มันจะยึดตูดกูแน่
วิไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำเวรดีกว่า
จ๋ามึงก็คอยดูด้วยนะว่าใครเป็นฆาตกรเดี๋ยวกูจะไปยิงมัน
ดีจัง ไม่อะรอเล่นโทษโทษ อ้าวกูมองไม่เห็นวิญญาณตัวเองเหี้ย กูอยู่ตรงไหนแล้วทีนี้
สำเร็จ
กูดูน้องเราไอ้โต้หวัดดีกูอยู่กับมึงดีกว่า เห็นกูบอเอ้ย
บอกเห็นแน่เนาะ
ทักกูหน่อยดิ ทักกูหน่อย <laughs> วิจบ ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เขียว
อีโต้ตาย
เขียวทำอะไรอ่ะ
ทำไมไม่ตายอ่ะ
บอกโต้ตัวแย่มาแล้วแม่
นี่มันโดนยิงมันยิง
แต่เราไม่ได้เป็นนะ
ทุกคนคือยูทูบเบอร์คนอื่นเขาเล่นแล้วเขา
จะเห็นไอ้เขียวมันยืนอยู่ใกล้ๆเพื่อน
ถ้าเขาไม่ได้เล่นกับเพื่อนเขาจะเล่นเขาตายใช่ไหมเขายังดูต่อแต่เรา
มัน ส่วนเราออกไปยังไงพวกเธอก็ ไม่ชนะหรอกเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็น
no no no
ลาก่อน
ลาก่อนเพื่อนแต่กูว่าสีเขียวนะ
กูว่างั้น
โอเคค่ะเธอ
เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
ถ้าชอบ ให้เราเล่นเกมนี้ก็เมนมาได้แต่ไม่รู้ว่าคอมเมนต์จะเปิดให้เมนหรือเปล่า
ดี
ต้องเปิดดิ